หน่วยที่ 5 การวาดภาพเคลื่อนไหว หลังจากที่เรา ทำข้อความเคลื่อนไหว รูปร่างเคลื่อนไหว เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาวาดภาพง่ายๆกัน โปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยมีเครื่องมือที่ใช้ในการวาดภาพอย่างมากมาย เช่น รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงรี ลูกศร เส้นตรง เส้นโค้ง เป็นต้น และการใช้เครื่องมือรูปร่างนี้จะเป็นการวาดภาพที่เป็นรูปแบบอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ทักษะในการวาดมากนัก โดยจะเน้นที่เป็นภาพการ์ตูนหรือภาพลายเส้นเป็นหลัก แล้วนำมา สร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวกัน เครื่องมือที่ใช้ในการวาดภาพ เราคลิกที่เมนูแทรกหรือ Insert แล้วคลิกที่รูปร่างหรือ Shape ตรงนี้ เครื่องมือที่ใช้ในการวาดภาพก็จะประกอบด้วย 1 เส้น ลาย <coughs> ประกอบด้วยเส้นตรงเส้น ลูกศรเส้นโค้งเส้นอิสระเป็นต้นนะครับ มีเส้นลูกศร เส้นโค้งอันนี้เส้นอิสระ 2 รูปสี่เหลี่ยมประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมมุมมนนะรูปห้าเหลี่ยม นะก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมหลายๆแบบด้วยกัน ใน 3 รูปร่างพื้นฐาน Basic Shape ประกอบด้วยรูปวงรี นะสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมคางหมู รูปทรงกระบอกรูปหัวใจเป็นต้นนะก็ไปวาดร่างวาดได้เลย นะทรงกระบอก 4 รูปลูกศรแบบบล็อก <coughs> Block arrows ก็ประกอบด้วยลูกศร แบบบล็อกรูปแบบต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย 5 รูปร่างสมการนะ Equation Shape หรือทางคณิตศาสตร์ ประกอบด้วยเครื่องหมายบวกลบคูณหารเท่ากับหรือไม่เท่ากับ 6 แผนผังลำดับงานก็จะเป็น flowchart ประกอบด้วยสัญลักษณ์ของแผนผังลำดับงาน เช่น สัญลักษณ์เริ่มต้นนะครับสัญลักษณ์สิ้นสุดนะลักษณะของการตัดสินใจ 7 ดาวและแบนเนอร์นะ Star and Banners ประกอบด้วยรูปดาวนะครับ แล้วก็แบนเนอร์ แบบต่างๆ 8 คำบรรยายภาพ call out อันนี้เป็นอันสุดท้ายประกอบด้วยเครื่องหมายสัญลักษณ์คำพูดแบบต่างๆนะเราก็ไปใช้ได้ การกำหนดสี ก็จะมีตัวนี้ถ้าสไตล์รูปร่างนะครับ หรือ style shape ก็จะเป็นเริ่มสีรูปร่าง เส้นกรอบรูปร่าง เอฟเฟกต์รูปร่างนะถ้าเติมสีเราก็คลิกที่เติมสีแล้วก็มาเลือกเอา ว่าจะเอาหลอดดูดสีรูปภาพไล่ระดับสีหรือพื้นผิว เส้นกรอบรูปร่างก็เช่นเดียวกันนะก็สามารถที่จะสร้างเส้นกรอบหรือไม่มีแบบเส้นกรอบก็ได้ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์รูปแบบต่างๆด้วย จะให้รูปร่างเป็นเงา นะหรือการซ้อนหรือเรืองแสงอะไรก็ได้ บานหน้าต่างส่วนที่เลือกนะ selection panel ตัวนี้จะเป็น ตัวที่แสดง นะถึง <coughs> รูปวาดรูปร่างต่างๆที่เราวาดไว้ ตรงนี้จะเป็นดวงตาบางครั้งเราต้องปิดดวงตาให้รู้ว่าอ๋อส่วนไหน บางรูปที่เราวาดยากๆก็จะมีหลายเยอะแยะมากมายเลย เราก็สามารถที่ปิดดวงตาตัวนั้นก่อน นะจะได้ทราบว่าอ๋อ ตาอยู่ตรงนี้หรือสลับตำแหน่งได้ทั้งนั้น การวาดภาพการ์ตูน นะการวาดภาพการ์ตูนเดี๋ยวเราจะลองมาวาดเต่ากันดู คลิกที่เมนูแทรก insert รูปร่างเลือกแบบวงรีนะ oval เราก็ลากกรอบรูปวงกลมไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนสีเขียวนะเป็นสีเขียว นะแก้ไขจุด เพราะว่าเราอาจจะปรับเพราะว่ารูปกระดองเต่ามันจะไม่เป็นวงกลม เราแก้ไขจุด พอคลิกแก้ไขจุดหรือ edit point เสร็จแล้วก็ขึ้นจุดสีดำตรงนี้ ให้เราคลิกที่จุดอันล่างที่ถ้าเราจะต้องการปรับมันจะมีแขนเห็นไหมปรับเป็นโค้งอะไรเงี้ยได้ แต่ในที่นี้เราจะไม่เอาเราก็บอกว่าคลิกที่จุดตรงนี้ แล้วเราคลิกที่ลบจุด delete point ปุ๊บก็จะย่อมาเป็นนี้เห็นไหม เราก็ย้ายตำแหน่งอะไรก่อน เพื่อที่จะได้สะดวกนี่เราเสร็จกระดองเต่าไปละ <coughs> ต่อไปเราจะทำหัวเต่าเราก็ใช้วิธีการ copy เอา copy paste ก็ได้หรือใช้กดแป้น Ctrl ค้างไว้ แล้วก็เอาเมาส์ลากออกมา ก็จะเป็นนี้แล้วเราก็ย่อส่วนหัวให้เล็กกว่ากระดอง ก็จะเป็นประมาณนี้ เปลี่ยนสีเสียนะสีกระดองเก่าก็ให้เป็นสีเขียวอ่อนลงไปหน่อย นะเสร็จแล้วเราก็มาวาดกรอบสี่เหลี่ยมเพื่อทำคอ เพื่อทำคอเต่า <coughs> คอเต่าเสร็จเรียบร้อย เราก็วาดเราก็จะเชื่อม ระหว่างคอเต่ากับ หัวเข้าด้วยกัน ก็ทำคลิก 2 จุดนะ คลิกให้ขึ้น 2 จุดกดแป้นชิปก็ได้นะครับ ขึ้น 2 จุด แล้วก็ ไปเลือกที่เมนู ภาษารูปร่างนะหรือ Merge Shape แล้วเลือกอันแรกนะก็จะเป็นเลือกแบบ Union นะก็จะเชื่อมเข้าด้วยกัน นะก็จะเชื่อมเข้าด้วยกัน จึ๊บ เห็นไหมก็จะเป็นชิ้นเดียวกันละ <coughs> เราก็กำหนดเส้นให้มันหนาหน่อย นะก็ไปคลิกที่เส้นกรอบรูปร่างกำหนดความหนา เข้าเอาเท่าสัก4 ครึ่ง นะแล้วก็เลือก แล้วแต่การออกแบบนะ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อย เราคลิกเมาส์ข้างขวาเพื่อแก้ไขจุด edit point เราพอมาตรงไปเป็นเหลี่ยมไหมเราพอขึ้นจุดเสร็จเรียบร้อยเราก็มาย่อมาดัดแปลง เอาเมาส์คลิกไว้ที่จุดนะ ดัดแปลง ให้มันเป็นรูปนั่นโค้งๆหน่อย ไม่ให้มันเป็นเหลี่ยมมากนะก็ประมาณนี้ แล้วก็คลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุดนะ send to back ให้ไปอยู่ด้านหลังกระดองเลยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ใกล้เสร็จละ มาวาดดวงตาก็จะใช้วงกลมเนาะ ใช้วงกลม ลากสีดำก่อน แล้ววงกลมที่2ก็จะเป็นสีขาว แล้วเราก็มาลากแถบกลุ่มตรงนี้ให้ขึ้นจุด นะ เพื่อที่เราจะทำจัดกลุ่ม นะ คลิกขวาแล้วเลือกจัดกลุ่มหรือกลุ่มแล้วคลิกจัดกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันละตัวนี้ <coughs> แล้วเราจะมาวาดขา นะวาดขาก็ใช้สี่เหลี่ยม นะวาดขาเสร็จคลิกที่หลอดดูดสี นะที่เติมสีรูปร่างคลิกหลอดดูดสีเพราะเราจะเอาสีตัวเหมือนกันตัวนี้ เอากลับไป ปึ๊บวาดเห็นไหมสีก็จะเป็นสีเดียวกันทำการ ทำเอียงหน่อยนะหมุนโค้งตรงนี้นะ เอาเมาส์หมุนตรงนี้ เสร็จแล้วก็ทำการ Copy กดคลิกค้างไว้แล้วก็ ลากออกมา กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากออกมาเป็นการ Copy วาง ก็ทำให้ครบทั้งด้านหน้าด้านหลัง เสร็จแล้วก็มาวาดหางเราก็อาจจะใช้รูปสามเหลี่ยมง่ายๆนะถ้าใครอยากจะใช้ฝีมือหน่อยก็ใช้เส้นโค้ง นะวาดแต่นี้เอาง่ายๆเอาสามเหลี่ยม เนาะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้านหลังก็จะได้ประมาณนี้ <coughs> เสร็จแล้วเราก็มาดู เนาะจัดกลุ่มใช่ นะจัดกลุ่ม หางกับกระดองให้เป็นกลุ่มเดียวกัน นะ เสร็จแล้วเราก็มาสลับขา นะเพราะจะอยู่ด้านหลังกระดองอันนึงอยู่ด้านหน้าอันหนึ่ง ให้เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ จัดเรียบร้อยละ ต่อไป เราก็จะมาทำ อันนี้เราจะทำการเคลื่อนที่แบบ slide by slide เนาะเราจะไม่ทำเคลื่อนที่ตรงถ้าทำเคลื่อนที่ตรงเนี่ยค่อนข้างจะยากเพราะว่า เราจะต้องมานั่งขยับขาตามไปด้วยในที่นี้เราจะใช้แบบ สไลด์ให้เราคลิกขวาที่สไลด์ที่1ทำสไลด์ก็จะขึ้นเพิ่มสไลด์ที่2ขึ้นมา หรือ duplicate slide ปึ๊บทีนี้เราก็ทำให้จะใส่พื้นหลังก่อนเนาะเราจะเพื่อที่เราจะได้ดูกะเกณฑ์ได้ถูกด้วยนะใส่แบบพื้นหลังคลิกที่จัดแบบรูปแบบพื้นหลังหรือ format background ก็จะขึ้นมาโชว์แบบนี้ ก็จะไปเลือกไฟล์และไปเลือกรูปภาพที่เราเอา คัดลอกทำบันทึกเก็บไว้เซฟเก็บไว้คลิกที่แทรก ก็จะเป็นพื้นหลังก็ใส่ทั้ง2อันเลย เนาะที่จริงจะใส่ตั้งแต่อันแรกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำสไลด์ไปจน ยิ่งมากสไลด์การเดินก็จะเนียนมากขึ้นนะในที่นี้เราก็คลิกไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่เราเพิ่มสไลด์ไปนะในระหว่างที่เราเพิ่มสไลด์เราก็ขยับเต่าไปด้วย นะขยับสังเกตว่ามันจะมีรอยรั้วนี่เป็นเกณฑ์ก็ได้ง่ายๆนะตัวแรกอยู่ตรงนี้หางเต่าอยู่ตรงนี้ตัวที่2หางเต่าอยู่ตรงนี้ตัวที่3หางเต่าอยู่นี้สไลด์ที่4อยู่ตรงนี้สไลด์ที่5อย่างเงี้ยเราก็สั่งไป แล้วสไลด์ที่1ตัวนี้ ขาของสไลด์ที่1ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ขาของสไลด์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะให้ก้าวลักษณะการก้าวจะไม่เหมือนกัน คือจะมี2แบบอันนี้ก้าวหน้าก้าวหลังอย่างนี้นะ ทำไป พอเราทำไปเยอะๆสัก8หรือ10สไลด์ก็ได้นะแล้วก็เรามาไล่ดู นะขยับดู1กับ3 1 3 5 7นี่จะเหมือนกันขาจะเหมือนกัน2 4 6 8 10ก็จะเหมือนกัน นะ ไม่ได้เหมือนกันทุกสไลด์นะขานะต้องสลับกัน ปึ๊บแล้วก็คลิกที่ตัวเรียงลำดับสไลด์ก็จะขึ้นโชว์มาให้นี้แล้วก็สังเกตได้ว่าถูกต้องไหมลำดับตรงนี้โอเค เราจะใช้การกำหนดเวลาเดิน นะคลิกที่ เมนูการนำเสนอสไลด์คลิกที่ทดสอบการกำหนดเวลา timing เสร็จแล้วเราก็มันจะขึ้น กรอบตรงนี้มาให้เราก็คลิกไปเวลาก็จะเดินไปเรื่อยๆคลิกไปคลิกไปจนครบ นะพอครบเสร็จแล้วเราบอกจนถึงสไลด์สุดท้ายก็จะขึ้นเลยว่าทั้งหมดกี่วินาที นะแต่ละอันก็ปิดไปเสร็จแล้วก็คลิกที่ใช่ ทีนี้การจะนำไปใช้ การนำไปใช้เนี่ยถ้าเป็น Office 365 ก็อาจจะเซฟเป็น GIF Animation ได้เอาไปใส่ในเว็บใส่ใน Facebook อะไรได้ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน2019 2016 2013 เนี่ยเราบันทึกเป็นไฟล์นี้ได้ PowerPoint Show นะพิมพ์ เซฟเป็น PowerPoint Show ก็ อันนี้เราจะเซฟเป็น <coughs> รูปภาพไว้ อันนี้เซฟเป็น Create Video เนาะเซฟเป็นไฟล์วิดีโอ อันนี้เราจะเซฟเป็นไฟล์ PPSX เป็น PowerPoint Show เดี๋ยวเราลองดับเบิลคลิกเข้าไปดู เห็นไหม อันนี้ตัวที่เป็น PPSX เอาใหม่ ถอยหลัง พอเราคลิกหนึ่งครั้งก็จะเดินไป อันนี้เราเซฟเป็นไฟล์ PPA คือไปเปิดโดยที่ไม่ต้องเป็นต้องมี PowerPoint ก็ได้ แต่อีกรูปแบบหนึ่งที่บันทึกไว้เป็นไฟล์วิดีโอ เป็นไฟล์เราเปิดก็ Player อันนี้เซฟบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอ ก็จะเดินอย่างนี้ เห็นไหม โอเคหวังว่าคงทุกคนคงพอทำได้เนาะ แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อ นะครับ หวังว่าทุกคนคงทำได้ง่ายๆ นะหลังจากที่ว่าเราก็ไปฝึกวาดรูปอื่นต่อแล้วทำเป็นรูปภาพเคลื่อนไหวแบบ slide by slide อย่างเงี้ยนะก็เหมือนกับสมุดกรีดหรือเป็นแต่ละหน้าแต่ละหน้ายิ่งทำหลายหน้าความเนียนก็จะเกิดขึ้น ก็จบหน่วยที่ 5 เท่านี้สวัสดีครับ